สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสามเจ็ด จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สองจุดสามหก จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ แปดหมื่น ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆตลอดทั้งวันเลยก็สลับบวกลบกันไปก่อนที่ช่วงท้ายนั้นดัชนีจะสามารถ ดันตัวขึ้นมาแล้วก็ปิดบวกได้ไปเล็กน้อย โดยตลาดนั้นยังคงขาดปัจจัยใหม่ๆเข้ามาหนุน ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ก็ยังทรงๆตัวอยู่แถวๆ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง รายด้วยกัน แต่ว่าล่าสุดเองทางด้านของ อี ยู นั้นก็ถอดไทยออกจากกลุ่มประเทศปลอดภัยหรือว่าที่เป็น White List ที่สามารถเข้าเดินทางมายัง อี ยู ได้ในช่วงที่โควิด สิบเก้า ยังแพร่ระบาดอยู่ หลังจากที่ยอดติดเชื้อนั้นสูงกว่าที่ อี ยู กำหนดเอาไว้ ซึ่งทางด้านของศบคเองวันนี้ก็มีการประชุมแล้วพิจารณาอาจจะยกระดับการควบคุม โดยให้ครอบคลุมไปทั้งทั่วประเทศ หรือว่าอาจจะเพิ่มไปยังจังหวัดที่มีการพบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ ก็เป็นการกระจายตัวสลับกันทั้งบวกแล้วก็ลบ โดยการประชุม บี โอ เจ วันนี้ก็ยังคง ในส่วนของตัวดอกเบี้ยแล้วก็มาตรการทางการเงินเอาไว้ตามเดิม แต่ว่าทางด้านของ บี โอ เจ นั้นมีการปรับลด จี ดี พี ปีนี้ลงมาเหลือโต สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดการณ์กันเอาไว้ว่าจะโตได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงาน การแพทย์ การเงิน อสังหา ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือ กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ ก็มีทางด้านของ เอส ที จี ที บวกขึ้นมาได้ ห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เอส ที เอ ขึ้นมา ห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็ยังคงมาจากเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ยังรุนแรงอยู่ แล้วก็เลยทำให้ ทางด้านของอุปสงค์ถุงมือยางนั้นยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่ ส่วนทางด้านของ เอ็น อี อาร์ วันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ทางด้านของหุ้นกลุ่มส่งออกยางพารานั้นก็ได้ประโยชน์จาก เงินบาทที่อ่อนค่าลง แล้วก็ในเดือนนี้นั้นราคายางก็ขยับปรับเพิ่มขึ้นมาได้ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วนทางด้านของ บี ซี เอช วันนี้ก็บวกขึ้นมา ห้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ยังรุนแรงอยู่ กลุ่มการแพทย์วันนี้ก็เลยมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ แล้วก็ บี ซี เอช วันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ ห้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าโดดเด่นสุดในกลุ่ม ส่วนทางด้านของออริวันนี้ก็บวกขึ้นมา สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีข่าวว่าร่วมมือกับทางด้านของกันกุล ทำธุรกิจ Solar Roof แล้วก็ อี วี Charger ซึ่งจะช่วยสร้างบริการทางด้านพลังงาน แล้วก็เสริมแกร่งทางด้านของโครงการที่อยู่อาศัย ส่วนทางด้านของลานาวันนี้บวกขึ้นมา สิบจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ราคาถ่านหินนั้นทำนิวไฮในรอบ สิบสอง ปีตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ทางด้านของ อาร์ ซี แอล วันนี้บวกขึ้นมาได้ ห้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาหลังจากค่าระวางเรือนั้นปรับ ลดลงติดต่อกัน สาม วันทำการด้วยกัน ส่วนทางด้านของโรจนะวันนี้บวกขึ้นมา สามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อานิสงส์จากภาครัฐนั้นเร่งผลักดัน โครงการ อี วี ส่วนทางด้านของอมตะก็บวกกันขึ้นมาได้ สี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ ก็มีทางด้านของ Delta วันนี้ติดลบไป สิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ปรับลงแรงหลังจากที่เมื่อวานนี้ ปรับขึ้นมาแรง ซึ่งก็การที่หุ้น Delta เมื่อวานนี้ปรับขึ้นมาแรงก็เลยส่งผลให้ตลาดนั้น กลับมาให้ทางด้านของ Delta นั้นติด Cash Balance กันอีกรอบหนึ่ง ก็ตั้งแต่วันนี้ สิบหก กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ ห้า สิงหาคม ทางด้านของ เอเชียนวันนี้ติดลบไป แปดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คาดว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจากเรื่องของแรงขายทำกำไรหลังจากที่เมื่อวานนี้ปรับขึ้นมาแรง ส่วนทางด้านของ เอส เอ็ม เค หรือว่าสินมั่นคงวันนี้ก็ติดลบไป สองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการระบุว่ายกเลิกกรมธรรม์ประกันโควิดก็คือเจอจ่ายจบแล้วก็เตรียมที่จะคืนเงินส่วนต่างหลังจากด้านของ หลังจากที่ทางด้านของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนั้นยังอยู่ในภาวะวิกฤต ทำให้ทางด้านของบริษัทเองนั้นมีการรับความเสี่ยงไม่ไหว ทำให้ราคาหุ้น เอส เอ็ม เค วันนี้ก็มีการปรับตัวลดลงมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ